สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สามร้อยแปดสิบแปด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆพระเดิมๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นพระเม็ดน้อยหน่าหลังยันอุ กุวัดสารปูน จังหวัดอยุธยา เนื้อดินเผาผสมใบลาน สีดำ สภาพสวย น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ เก่ามากเลยนะคะ นี่ค่ะ วัดสารปูนนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ค่ะสำหรับพระเม็ดน้อยหนานะคะ หลังยันอุวัดสารปูนนะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เก่าๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อชินหลังตอกโค้ดวัดโคนอนกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสก สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะ ด้านหลังจะตอกโค้ดนะคะ นี่ค่ะ สภาพสวยนะคะ ค่ะสำหรับพระปิดตาวัดโคนอนเนื้อชิน สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระศิวลีเนื้อดินหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าเก็บ น่าสะสมค่ะ ค้าขายร่ำรวยนะคะสำหรับพระศิวลีนะคะ ค่ะสำหรับพระศิวลีเนื้อดินหลวงพ่อกวยค้าขายร่ำรวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระประจำวันจันทร์หลังยัน ยี่สิบห้า ศตวรรษ ปี สองพันห้าร้อย กระไหลทอง ปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยเดิมนะคะกระไหลทองเต็มค่ะค่ะสำหรับเหรียญพระประจำวันนะคะวันจันทร์หลังยี่สิบห้าศตวรรษองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษเนื้อทองแดงรมดำไม่ทราบปีสร้างสภาพสวยไม่ทราบปีสร้างนะคะถ้าท่านใดทราบก็จัดไปเลยนะคะกับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะสำหรับเหรียญลูกไข่หลวงปู่หมุนไม่ทราบปีสร้างสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณธนาคารศรีนครสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ออกวัดสระแก้วจังหวัดนครราชสีมาเนื้อทองแดงสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ สวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณธนาคารศรีนครสร้างนะคะออกวัดสระแก้วเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกงานอุปสมบทศิษย์หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาจังหวัดนครปฐมเนื้อทองแดงสภาพสวยสภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าใช้ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญที่ระลึกงานอุปสมบทศิษย์หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะเนื้อทองแดงสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนครบรอบแปดสิบปีหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ กล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงแต่พระสวยค่ะ สวยมากเลยนะคะค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนนะคะครบรอบแปดสิบปีหลวงพ่อเกษมนะคะพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จปกโพหลังรูปเหมือนหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองจังหวัดอยุธยาอายุแปดสิบสี่ปีปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนื้อทองเหลืองต่อโค้ดสภาพสวยเดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้สวยเดิมค่ะ เก็บพระหล่อก็ดีอย่างนะคะ ไม่ชำรุดเสียหายค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จปกโพหลังรูปเหมือนนะคะหลวงพ่อเชิญนะคะเนื้อทองเหลืองต่อโค้ดสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น ลูกอมเสือรุ่นแรกหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกิ่นกฐินจังหวัดลพบุรีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อุดกิ่งต่อโค้ดสภาพสวยสภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ศิลปะก็สวยนะคะสำหรับลูกอมเสือตัวนี้นะคะสวยจริงนะคะผิวเต็มค่ะ ค่ะสำหรับลูกอมเสือนะคะหลวงพ่อเพี้ยนนะคะสภาพสวยมากองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดบรรจุกิ่งเนื้อโลหะรมดำไม่ทราบที่สภาพสวยไม่ทราบที่นะคะแต่สวยเดิมค่ะผิวสวยผิวเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดบรรจุกิ่งเนื้อโลหะรมดำไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะถูกมากเลยนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเสือเขี้ยวดาบหลวงปู่อินวัดบัวจังหวัดนครราชสีมาเนื้อโลหะผสมอุดผงบรรจุตะกรุดสภาพสวยสภาพสวยนะคะ เห็นไหมคะเดิมๆเลยนะคะสวยค่ะ มีชื่อหลวงปู่นะคะเห็นไหมคะ อีกด้านก็จะเป็นวัดบัวกับจังหวัดนะคะนี่ค่ะอุดผงบรรจุตะกรุดนะคะ เดิมๆเลยนะคะสวยค่ะ ค่ะสำหรับเสือเขี้ยวดาบหลวงปู่อินนะคะบรรจุตะกรุดอุดผงนะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครบรอบ แปดสิบสี่ ปีเนื้อโลหะผสมสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สภาพสวยนะคะเดิมๆเลยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะด้านในก็จะมียันอักขระนะคะ ค่ะสำหรับแหวนหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะคะเนื้อโลหะผสมสภาพสวยวงนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมวงต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานออกวัดธรรมไฟจังหวัดพิจิตร เนื้อทองผสมบรรจุกิ่งสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะเก่ามากด้วยนะคะสำหรับองค์นี้ เห็นไหมคะ เก่านะคะ กิ่งดังนะคะถือว่าสมบูรณ์นะคะนี่ค่ะเก่ามากน่าเก็บมากเลยนะคะค่ะสำหรับพระสังกัจจายหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานออกวัดท่ามะไฟนะคะจังหวัดพิจิตร เนื้อทองผสมบรรจุกิ่งองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนพิมพายคู่เนื้อดินกุบ้านกลางจังหวัดสุพรรณบุรีใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้สภาพสวยน่าใช้น่าเก็บนะคะ ขุนแผนก็จะเด่นจะดังในด้านมหาเสน่ห์อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะใส่ตลับอย่างสวยอย่างดีเลยนะคะน่าใช้น่าบูชาค่ะค่ะสำหรับพระขุนแผนพิมพายคู่เนื้อดินกุบ้านกลางนะคะใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพเพิ่มเติมนะคะเพิ่มเพื่อนเพิ่มไลน์ทักมาได้นะคะขอรูปภาพชัดๆได้ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินขวัญถุงหลวงพ่อโตหลังสมเด็จโตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วัดอินทาวิหารกรุงเทพกล่องเดิมๆเป็นเนื้อเงินแท้นะคะ น่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเป็นรูปขวัญถุงนะคะเป็นเนื้อเงินแท้นะคะสวยค่ะเห็นไหมคะ สภาพสวยมากเลยนะคะแปลกด้วยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะค่ะสำหรับเหรียญเนื้อเงินขวัญถุงหลวงพ่อโตหลังสมเด็จโตนะคะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วัดอินวิหารนะคะจังหวัดกรุงเทพนะคะเหรียญสวยพร้อมกล่องเดิมๆเนื้อเงินองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญใบขี้เหล็กใหญ่หลวงปู่แพ้วปวโสรุ่นพิเศษวัดลางหมันจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื้อทองแดงรมดำตอกโค้ดสอทอกล่องเดิมๆสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะสวยมากค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับเหรียญใบขี้เหล็กใหญ่หลวงปู่แพ้วปวโสรุ่นพิเศษนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรรุ่นมีเงินสร้างสะพานวัดวังแดงจังหวัดพิจิตรเนื้อโลหะผสมกล่องเดิมสภาพสวยสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะนี่ก็สวยเดิมเดิมๆเลยนะคะพระเก็บพระสะสมเลยนะคะพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้สวยค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรรุ่นมีเงินนะคะสร้างสะพานวัดวังแดงพระสวยพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จสมอเก้าใบหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามออกวัดหนองตาแก้วจังหวัดสุพรรณบุรีเนื้อผงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กล่องเดิมสภาพสวยเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ สมอเก้าใบนะคะหลังรูปเหมือนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์สวยมากสวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จสมอเก้าใบหลวงพ่อกวยนะคะพระสวยพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเศรษฐีใหญ่หลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูจังหวัดอุบลราชธานีรุ่นอายุวัฒนมงคลเก้าสิบปีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื้อนวะโลหะหน้ากากสำริดกล่องเดิมๆสภาพสวยสวยมากเลยนะคะองค์นี้ก็จะเป็นพระเก่าพระเก็บเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะสวยมากค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยจริงนะคะเห็นไหมคะดูผิวท่านสิคะ ค่ะสำหรับพระปิดตานะคะ หลวงปู่คำบุนะคะวัดกุดชมพู เนื้อนวะโลหะหน้ากากสำริดกล่องเดิมสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสภาพสวยกล่องเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทรงยินดีลอห้าเนื้อเงินลงยาสีเหลืองพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ต่อโค้ดหมายเลขขอบเหรียญกล่องเดิมสภาพสวยสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะสวยมากนะคะเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินลงยานะคะลงยาสีเหลืองนะคะค่อนข้างที่จะหายากนะคะสำหรับสีเหลืองนะคะ สภาพก็สวยเดิมค่ะ จะต่อโค้ดบริเวณขอบเหรียญนะคะสวยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญทรงยินดีเนื้อเงินรอห้าลงยาสีเหลืองนะคะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งอุดมมงคลสุขวัดเหล่ากรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนื้อนวะโลหะก้นจานอักขระยันสภาพสวยสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะพระกิ่งนะคะสภาพเดิมๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยพร้อมกล่องเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะพระเดิมๆนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งอุดมมงคลสุขวัดเหล่ากรุงเทพนะคะก้นจานอักขระยันสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นจตุคามรามเทพรุ่นโคตรมหาเศรษฐีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปลุกเสกณวัดพระธาตุมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช เนื้อผงหน้ากากเงินกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะ เป็นจตุคามรามเทพเนื้อผงนะคะหน้ากากนะคะเป็นหน้ากากเงินนะคะกล่องเดิมๆค่ะสวยมากเลยนะคะ พระสวยพระสมบูรณ์นะคะ ศิลปะสวยด้วยนะคะสำหรับจตุคามรามเทพองค์นี้นะคะค่ะสำหรับจตุคามรามเทพรุ่นโคตรมหาเศรษฐีนะคะวัดพระธาตุมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเนื้อผงหน้ากากเงินกล่องเดิมสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ